สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เรื่องราวในวันนี้เรายังอยู่กับคนลาวนะครับ แต่ต้องย้ำเรื่องหนึ่งว่าเป็นคนลาวบางกลุ่ม บางก้อนบางคนเท่านั้นนะ ผมไม่ได้เหมารวมคนลาวทุกคนนะครับ แต่ว่าทุกๆอย่างที่เราทำคลิปเนี่ยอะไรที่มันโต้เถียงกันถือว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังแก้ไขความถูกผิด แก้ไขให้เข้าใจถูกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นเรื่องของการเข้าใจผิดอีกต่อไปนะ เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสาวลาวคนหนึ่งเป็นสาว เรียกได้ว่าเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก อันนี้คือจากคำพูดของน้องเขานะครับ แล้วก็ได้ไปซื้อของนะครับ ซึ่งของที่จะซื้อนะครับก็ซื้อในประเทศไทย น้องเขาน่าจะมาเรียนในเมืองไทยหรือทำงานนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็อาศัยอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ไปซื้อของในห้างที่เมืองไทยนะครับ ไปซื้อของชนิดหนึ่งแล้วก็ ถูกหาว่าบูลลี่จากคำพูดนะครับ จากท่าทางและคำพูดของพนักงานขายคนคนนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า มันเป็นอย่างไร และก็คลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปชี้แจงแทนคนไทยทุกๆคนเลยก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึง พร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่ขี้หมูขี้หมามาก แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวที่เรียกว่าบูลลี่หรืออะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่เป็นการสื่อสารแบบเข้าใจผิด ทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ เป็นความเข้าใจผิด เป็นความที่ไม่รู้ของทั้งคู่ เพราะฉะนั้นมาจะยกมาเป็นเรื่องของการบูลลี่ไม่ใช่นะครับมีสาวนางหนึ่งเป็นสาวลาวนะครับ แล้วน้องเขาบอกว่าเขาเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็เขาก็เข้าไปห้างที่อุดรธานีนะครับ แล้วก็ซื้อของชนิดหนึ่งเรียกว่า Apple Pencil Apple Pencil ก็คือปากกาที่เขียนบน iPad อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเขาจะเอาไปใช้งาน แล้วน้องเขาก็พูดในภาษาที่เขาเป็นพูดภาษาอังกฤษปนลาวนะครับ มันก็เลยออกสำเนียงที่มันไม่ได้คุ้นชินกับหูของคนไทย แล้วน้องก็หาว่าเกิดการบูลลี่ขึ้น ปรากฏว่าก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ จากที่ต่างๆเนี่ยเขาเข้าไปคอมเมนต์น้องว่าเขาไม่ได้บูลลี่ เพราะเขาไม่รู้จริงๆ แต่น้องเขายังเถียงว่าเรื่องนี้น้องถูกบูลลี่จริงๆ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับ มีทั้งหมด2คลิปด้วยกัน คลิปที่เป็นเหตุการณ์ที่น้องเขาเข้าไปซื้อ แล้วก็เขาเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น้องเขาออกมาแก้ต่างว่ามันเป็นเรื่องบูลลี่จริงๆ เดี๋ยวเราจะไปฟังทั้ง2คลิป แต่ว่าเราไปทีละคลิปเลยนะครับเชิญชมคลิปแรกได้เลยครับ
มาเล่าประสบการณ์ถูกบูลลี่จากคนไทย นี่ no drama เด้อ มันตลก แล้วมันก็บ่ได้ถูกบูลลี่แบบรุนแฮงอีหยังดอก แต่ว่ามันก็เป็นการแบบว่าบูลลี่สำเนียงอะนะ <laughs> พอตอนนั้นไปซื้อ สมัยที่มันมีอันนั้นพู้นแหละ Big Apple Pencil ใหม่ๆ ออกใหม่หั้นนะ มาพร้อมกับ iPad แล้วไปซื้ออยู่อุดร แล้วกูก็เฮียนนานาชาติมาตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่เนาะ เฮียนนานาชาติมาตั้งแต่อนุบาล สอภาษาอังกฤษกูก็สิว่า ก็บ่ได้เล่นสำเนียงอีหยังดอกก็แบบ pencil อีหยังซี้หั้นนะ บอกก็แบบ pencil อีหยังซี้แบบเว้าแบบภาษาสำเนียงบ้านเฮา แอปเปิลก็แบบ apple อีหยังก็แบบ apple อีหยังก็บ่ขนาดนั้นอีหยังบ่ได้ pencil อีหยังขนาดนั้นหั้นนะแบบ table ก็แบบโต๊ะก็แบบ table อีหยังซี้แบบบ่แม่น table อีหยังซี้แต่ว่าไอ้ไทยเพิ่นก็แบบว่าโต๊ะนี้เพิ่นสิว่า table ก็ไปซื้อก็บ่ด้วยความบ่ฮู้อีหลี ด้วยความที่สอก็เอิ้น pencil มาแต่น้อยฮอดใหญ่ก็เลยไปซื้อบอกว่าอยากได้ Apple Pencil ค่ะอยากได้ Pencil Apple Pencil แบบใช้กับ iPad อะไรนะครับว่า Apple Pencil ก็ว่า Pencil เอ้ากูคือในใจบ่ฮู้ได้จังไดว่ามึงขายเครื่อง iPhone iPad มึงบ่ฮู้ Apple Pencil ได้จังไดใช่ปะอ่ะฮะอะไรนะครับ อะไรนะ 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 อยู่หั่นแหละ กูก็เลยว่า อันบิ๊กปากกาอหย่างซี้นะ แบบว่าเอาแบบเอามึงบ่เข้าใจได้จังไดคือในใจ
เอาละนั่นก็คือคลิปแรกนะครับที่อยากให้ดูนะครับ น้องเขาใช้คำพูด น้องเขาพูดเองว่าเขาใช้สำเนียงในภาษาอังกฤษที่เป็นสำเนียงของประเทศลาวนะครับ เขาพูดว่า Apple Pencil นะครับ ซึ่งผมถามจริงๆนะ คนไทยทุกคนนะ คนลาวฟังด้วยนะ น้องคนลาวคนนี้ก็ฟังนะ คือคำว่า pencil เนี่ยมันไม่ได้คุ้นหูคนไทย อย่างหนึ่งที่น้องต้องทำความเข้าใจคือ น้องซื้อของในเมืองไทยนะครับ เวลาที่เขาได้ยินที่เขาถูก brief มา น้องก็ต้องเข้าใจว่าพนักงานเนี่ยเขาจะถูก brief ในการขายของ อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไร คุณสมบัติคืออะไร เขาเรียกว่า Apple Pencil นะครับ ที่เขาได้ยินคือเขาก็จะจำเรื่องนี้มา คือพนักงานขายเนี่ยมีตั้งแต่ระดับม.3 ม.6 แล้วก็ปริญญาตรี น้องอย่าไปคาดหวังว่าเขานั้นจะรู้แน่ชัดว่าอันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้คลิปหนึ่งนะ ผมจะให้ทุกคนไปฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทีแรกเขาคิดว่าจะทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็ เป็นเรื่องขำๆ แต่คลิปที่2นี้ดูน้องเขาจริงจังมากขึ้นแล้วน้องเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เขาถูกบูลลี่จริงๆ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
มาต่อจากคลิปที่ว่าเว้าเรื่องบูลลี่ เหตุการณ์บูลลี่Apple Pencil Pencil อหย่างก็ตามแต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องมีทัวร์ลง จะต้องมีคนคิดว่า ไม่ มันไม่ใช่บูลลี่ เขาไม่เข้าใจจริงๆ นู่นนี่นั่น มึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กับกู มึงจะรู้ได้ยังไง เข้าใจบ่อันนี้ขอเว้าไทยปนลาวเลยเด้อยันบ่เข้าใจทั้งหมดเนาะ คนเฮาน่ะเวลาใหญ่มานี่นะไผเว้าขี้โม้เฮาจะฮู้ ໃຜເວົ້າອວດເວົ້າບລັຟເຮົາຈະຮູ້ ໃຜບູລີເວົ້າໃສ່ສຽດສີເຮົາຈະຮູ້ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າຢູ່ດີໆເຮົາຈະຄິດໄປເອງ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ແລ້ວຕອນແລກນະໄປຊື້ Apple Pencil เนาะ กะตอนมันออกใหม่ๆก็แบบว่า อยากได้ Apple Pencil ซื้อ Apple Pencil แล้วตอนแรกน่ะยอมຮັບເລີຍວ່າคนขายนะบ่เข้าใจแท้ๆ แต่ว่าหลังจากที่เฮาได้อธิบายไปแล้วหั้นนะ คนขายเริ่มเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แต่ยังแกล้งบ่เข้าใจอยู่ เพราะว่าอยากบูลลี่ อยากบูลลี่ว่า มึงพูดผิดกูพูดถูก ประมาณนั้น ก็เลยแบบว่า ตอนที่จังหวะที่สีหน้าเปลี่ยน คนเฮานะมันเบิ่งกันออก มันใหญ่แล้วเบิ่งกันออก สีตอนแรกบ่ฮู้ แต่ว่าหลังจากฮู้แล้วสีหน้าเปลี่ยน น้ำเสียงเปลี่ยน อ๋อ ไอ้อ๋อเนี่ย ตัวดี อ๋อ แบบ อ๋อ อ๋อ แบบนี้เลย อ๋อ แบบนี้เลยมึง อ๋อ Apple Pencil แบบเน้น แบบพูดเน้นมากๆ เน้นแบบ Apple
เอาละเราไปฟังกันทั้งสองคลิปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยของพวกเราเนี่ยเข้าใจกันดีเพราะฉะนั้นอยากให้น้องเข้าใจนะครับ ประเด็นแรกคือ1นะครับน้องอยู่ในเมืองไทยน้องต้องเข้าใจบริบทของคนไทยไม่ใช่ว่าน้องอยู่ที่ไหนน้องก็จะเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมของจักรวาลอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะครับคุณเป็นคนลาวนะครับมาอยู่ในเมืองไทยหนูก็ต้องเข้าใจบริบทของคนไทยว่าคนไทยเขาพูดอย่างไรเขาฟังอย่างไรเนี่ยคือเรื่องของการสื่อสาร ความหมายอะไรแบบนี้เนี่ยคือแบบเข้าใจกันผิดหลายครั้งผมก็โดนไปครั้งนึงแล้วนะ น้องต้องเข้าใจว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าพนักงานเนี่ยเวลาเขาไปถูก brief มา brief ของมานะครับแล้วเขาจะเอามาขายเนี่ยเขาต้องฟังให้รู้ว่าอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะครับฝรั่งอาจจะออกเสียงแบบชัดเจนว่า Apple Pencil อย่างเงี้ยเป็นต้นทีเนี้ยสำเนียงของอังกฤษของกับอเมริกันก็ไม่เหมือนกันอีกน้องก็จะมา Apple Pencil Apple Pencil อย่างเงี้ยใครเขาจะไปเข้าใจกับน้อง ถามว่าบูลลี่ไหมคำว่าอ๋อ นี่หมายความว่าเขาเข้าใจแจ่มแจ้งคนไทยเขาใช้กันอ๋อแบบนี้น้องต้องดูหน้าตาบริบทเขาด้วยอ๋อถ้าอย่างเงี้ยอ๋อ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะบูลลี่น้องจริงๆแต่อ๋อ Apple Pencil อันนี้เขาถึงจะเข้าใจเพราะเขาถูกบรีฟมาแบบนี้อันนี้ผมชี้ไปที่น้องคนนี้เลยนะครับพี่จะยกตัวอย่างให้น้องฟังนะฝรั่งมาเมืองไทยคนไทยพูดคำคำหนึ่ง แต่ก่อนนี้คนไทยพูดเยอะมากแล้วฝรั่งไม่เข้าใจพูดคำว่าพอมแพมเข้าใจคำว่าพอมแพมไหมครับ น้องสาวลาวไม่น่าจะเข้าใจคำว่าพอมแพมหมายถึงว่าไม่เป็นไรอย่ากังวล no พอมแพมไม่มีปัญหา แต่ก่อนเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเขาก็จะบอกว่า no พอมแพม no ปอมแปม no ปอมแปม no พอมแพมพูดกับฝรั่งแบบนี้ทำให้ฝรั่งงงเพราะฝรั่งเขาใช้คำว่า no problem นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ว่าขนาดว่าน้องนะครับไปเรียนอินเตอร์มา น้องบอกว่าน้องเป็นเด็กอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก แล้วทำไมน้องยังพูดภาษาอังกฤษสำเนียงลาวอ่ะทำไมน้องไม่พูดภาษาอังกฤษสำเนียงอังกฤษ หรือว่าสำเนียงอเมริกันอ่ะเผื่อเขาจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสำเนียงอังกฤษหรืออเมริกันก็น่าจะออกคำว่า pencil หรือ pencil pencil ที่มันออกเสียงอย่างถูกต้องไม่ใช่ pencil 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 เขาอ่านปากเขาก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ เพราะผมก็ดูอยู่เหมือนกันว่าเขามีเขียนเป็นตัวหนังสือว่าถูกคนไทยบูลลี่ pencil คืออะไร ก็งงเหมือนกันเขา pencil คืออะไร ซึ่งคนไทยเขาไม่ได้ใช้คำนี้ไงน้อง น้องต้องเข้าใจเรื่องนี้ คนไทยเขาใช้ว่า pencil ต่อให้น้องออกภาษาอังกฤษ เป็นสำเนียงอังกฤษหรือสำเนียงอเมริกัน pencil มันก็ยังฟังพอรู้เรื่องว่าเป็นปากกาหรือดินสอนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกให้น้องเข้าใจว่าการสื่อสารไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ น้องพยายามสื่อสารให้ชัดเจน อย่าไปบอกว่าคนอื่นเขาฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมาบูลลี่ เพราะเขาไม่เข้าใจจริงๆ เขาถึงได้ย้ำแบบนั้น แล้วคำว่าอ๋อลากยาวๆ แล้วก็แบบเหมือนมีม้วนหางเสียงเนี่ยเขาหมายถึงว่าเขาเพิ่งเข้าใจแจ่มแจ้งว่าน้องหมายถึงอะไร ไม่ได้เป็นการบูลลี่ อันเนี้ยน้องเข้าใจผิดนะ แล้วน้องจะพยายามสร้างความเข้าใจผิดแบบนี้ให้กับทุกคนที่ได้เห็นคลิปน้องเวลาที่น้องพูดนะครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะคนลาวทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเป็นเขมรก็ตามแต่นะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยพยายามฟังว่าเขาพูดกันอย่างไร เขาพูดอย่างไรเราจะได้ไม่สื่อสารผิด หรือไม่ก็เกิดความเข้าใจผิดแบบนี้ที่คลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องขี้หมูขี้หมามากๆ แล้วก็คนไทยนะไม่ได้เอามาใส่ใจในเรื่องแบบนี้ ไม่บูลลี่เรื่องแบบนี้ด้วยนะครับเขาจะบูลลี่เขาคงบูลลี่เรื่องอื่น เขาคงเหยียดก็คงเหยียดเรื่องอื่น เขาคงไม่มาเหยียดเรื่องเกี่ยวกับที่น้องพูดแบบนี้ แล้วเขาไม่เข้าใจแล้วก็หาว่าเขาบูลลี่ ก็การที่คนเรามันไม่เข้าใจมันบูลลี่ยังไง ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันเลยนะ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร หรือว่าคนลาวบางคนนะครับ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถส่งแสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจอธิบายให้รู้กันด้วยกันแล้วกันนะครับ ภายใต้คลิปวันนี้มาได้เลยสำหรับหน้าที่ของผมในวันนี้ก็คงหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว น่าจะเสียงฝนซาฝนตกกันเยอะแยะมากมายเลย พอเมื่อฝนตกนะครับไอเย็นมันก็เริ่มเข้ามาในบ้านมันทำให้มีความรู้สึกว่าสดชื่นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ร้อนมากนะครับ เอาล่ะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้หน้าที่ของผมหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปลาไปก่อนสวัสดีครับ